แต่ว่าประคอยังบ่เปื่อยไอ้ประคอกันนั่น
สวัสดียามเที่ยงของวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 ค่ะวันนี้เอสุรภาชาแนลจะพามาดูวิธีการ
อย่าฝ่าใส่กัน เปื่อยหลายบัวเสีย
ต้มปลากินขอบสระนะคะ
โอ้ยพักเปื่อยมันบ่แสบเลยประคอเปื่อยจังหน่อยก็อู้
ต้มใส่ไข่มดแดงค่ะ
อืมพิษตะโบมีไข่มีตะแมวนี่
โอ้มดแดงโอ้แม่มดแดงว่าผิด เมื่อยค่ะอ่อนหิวข้าว
เดี๋ยวมีอย่างเนี้ยปลาน่ะเด็กปิ้งกิน
เดี๋ยวซักมึงประคอมึงก็
ก็อาจารย์เห็นบทอาจารย์เนาะเอามาไปยัง
บ่ได้เอามา
หึ
บ่แล้วอาจารย์มากเลย
บ่ได้เอาจานมาอยู่ไส
เอามาอยู่ตัว
อยู่ไส
ก็แก่เขาก็บ่ฮู้
เอาคือว่าจักแล้วเนาะ
เอาว่าได้ก็ไหวนะกะตา
โอ้ยประคอไม่ไข่
พอมันบ่อนขึ้นก็สาดแหใส่เลย
นี่บ่
บ่มี
ว่ามันเอามาไว้ใส่แก้ว
บ่มีเห็นแต่แจว
บ่มีบ่มีแต่มีก็เห็น
นี่เขาเอามากับพวกยังพอแกงปลาบ่
เป็นตาแสบแห้งค่ะ งานนี้
เนี่ยถวยถวยอิหยัง
บ่ โอ้เอากับแก้วใส่ปลากระปุกก็ได้
เออโอ้ย ไปเขื่อนที่จัง
นั่นเด้นั่นถ้วยใหญ่ๆ
บ่เอาไปใส่แก้ว
ถวยใส่ต้ม
ต้มไม่ยากหรอก
ได้ตอกกุ้งเฮานั่นเด้กินแม่นคืออยู่เขื่อนจักแสบจะสิหายากหลายอยู่เขื่อนเฮาคือจังบ่ได้หาหยังยากพี่ถุงออกกับพักเอา <laughs> จอกแก้วให้จอกแก้วมันสดอยู่นะ
เขาไปเอานอนเวียนทุกคนก็ได้
อ้อมหยัง
อ้อมป่า
บ่
ถ้าบ่ไปไถต่อว่า
วันนี้มาไถนาค่ะ
นั่งไปเหอะเป็นไงเถอะนั่ง
หว่านข้าว
เอาแก้วเลย
มันจังบ่ฮ้อนเนาะ
ก็เลย
เอาเอาวะเนี่ยแก้วรถออกจักหน่อยนี่
มาเฮ็ดกับข้าวกินอยู่สานะคะ
แก้วรถมัน
เกิดจากแหนี่ก็เป็น
อย่างไงบ่เอาเอาใส่ขาวเอาลูก
เอออย่างไงล่ะพี่
ปลาสาอยู่ในนา
เอาวันบ่ไง
เอาปรุงปรุงปรุงหำ
พากันหว่านแห
รสดีใส่โอ้ผงชูรสใส่หอมใส่
หมายถึงว่าเสียบก็เอาได้ครับ
แซ่บเลย
เสียบก็เอาพักลงถอนได้ลงก็ขึ้นถอนตัว
ความสมก็พอดีนะผงชูรสใส่
พอมันใส่บ่
นี่แหละค่ะ
บ่บ่ทันได้ใส่ผงชูรส
เอา
ใส่หลายแซ่บได้เลยผงชูรส
เนี่ย
ใส่อีกครับนั่น
อืมบ่ยังบ่ได้ใส่จังอืม
เอาเอาเอาบ่
เอาไป
เอาแถวไหนแถวนี้บ่
นี่แล้วครับ
นัวบาทโอเคเบิดลายใช่ไหมครับ
ไม่ต้องใส่หลายดอกพอแล้ว
มามาปังปัง ไปละพวกเขามามาแล้วบอก
โอ้ยใจเย็นเขาพัฒนา
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฝ่าอย่าฝ่าแต่ตาเขาอยู่
นั่นเด้กองเข่ากองเข่าก็มีอยู่นี่ นี่กองเข่า
เขาแน่กระเป๋าก็มีอยู่
เอามาโหลด
เอาจานมาจักสี่หาใบนั่นแน่
อย่าฝ่าไว้ฝ่าสนาพอดีปักเลย
บ่ประมาณปานไหนแล้ว
เอาเอาซ้อนมาจักสี่หาก้าน
เอามาเอามาเข่ามากินน้ำกัน
เอา
ไม่
จานมาจักสี่หาใบ เอาถ้วยมาใส่แก้วน้ำแน่กับข้าวนี่ต้มปลาต้มแล้วสุกแล้ว เตรียมตัวไปกินอะไรเดี๋ยวนี้
มีปลานิ่นกับปลาคอ
ยายนุ่งเขาไปรับอุบัติเหตุบ่
เป็นหยังอีก
ว่าที่นี่
เป็น
หืม
พยาบาลกันอยู่เนาะ
นอกอุบัตินี่ให้อุบัติ
ยายนุ่ง
นั่นเป็นหยัง
ถ้าเป็นอย่าง
ไฟใหม่บ่
โอ้
อันนี้ก็เว้าโอเวอร์แล้วไป
บ่แม่นดอก
ไม่ไม่ใส่เงิน
ไฟใหม่ฟ้า อ้าวเห็นผสมพยาบาลกัน
ไฟลวก
ไฟลวกไฟลวกเขาบอกว่าไฟไหม้ดอก
ไฟลวกอ้าว
น้ำร้อนลวก
ลวกเขาอะไรล่ะ
ไหม้กับไหม้มันเบิดโตตัว
เออ เขาว่าสันจะบอก
เอาละมั้ง
ลวกกับไหม้มันก็ต่างกันจ้ะ
ยกลงมา
หึ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมันสีเปื่อยได้แต่ข้าวต้มไปปะ
อ้าวเขามั่ง
เอาลงโนดสิ
ยกลงคนยกลง
มา
เอาใบใหม่
กินข้าวเร็วๆล้างมือกินข้าวโอ้เมื่อไรน้ำแล้วว่าอยากเข้าบ่ผมไม่อยากเข้าอยากน้ำโอ้ยไม่ดีเถอะ
จับหูน้ำ
เอาได้บ่เพิ่นสิตักกินได้บ่
เนาะ
ตักโลดเพิ่นก็เมื่อยตัวเฮ็ดเวียก
ไม่ตาย
แต่ไปกินเพื่อนแล้ว
ไอ้น้ำที่ต้มใส่
อืม
ฮะ
มันว่าไอ้น้ำที่ต้มใส่มาใส่
เอา
ปล่อยโลด
อยู่เกลือนบ่หยอกเลย
หิวก็สิขึ้นมาดอก
อ๋อผมว่าแบบโอ้มากินมากินเขามากิน
ต้อง
เอาสองได้บ่
หิวก็สิมากินตัวเนาะ
มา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 
เอาใส่ใส่พริก
เมื่อไหร่เลยบวงอยู่เหรอ
ลง เรียมาใส่ก่อนเดี๋ยวเขากำลังแดนมา
นี่ไอ้ของเขาเนาะ
นี่กองเข่านั่น
กินรถบ่เอา
มื่อนี่กินทาใครก็ทากิน
นั่น ทางคู่กับเข่าตัว
นี่มันเกี่ยวทำไรข่อย
กินอะไรเขา
บ่กินนี่เถอะถ้าใจข่อยบ่กินนะข่อยเขาวเที่ยง
เป็นหยัง
บ่
ออกมาดีแท้
บ่
ห่วย
นี่เลยข่อยบ่กินนึงว่าข่อยยังบ่กินเลย
กินจักเฮ็ดจะได้ดอกไปดอกคุณ
กูเดิน
ว่าข่อยบ่กินข้าวเขาวเที่ยงเลยว่า
กูเดินหิวเหรอ
คือเบาเป็นตานี่
บ่อี แต่ข้าวเช้าข่อยยังกินข้าวกี้วัดสองปั่น
บ่
เขาก็เดี๋ยวบางหันบางบางบางก็จอดรถไปเขาหิวข้าวเขาย่างมากินเขากี้ข่อย
บ่
เพิ่นปั่นหนึงยามเช้าเพิ่นปั่นหนึงว่าเพิ่นบ่กินข้าวเที่ยงว่า
มาสิเฮ็ดเองพ่อพ่อสิเฮ็ดเอง
เรื่องกินแต่ข้าวเช้า บ่กินหยังยามบ่แลง
จงไว้พวกไม่บ้านเนี่ยมาน้ำก้น
ยังอยู่หรอก
บัดอายังมันได้กินอีก
ยามยามบ่แลงมันต้มเอี้ยนทิ้งมันนี่ขวหนูหนึ่งไก่
อู้จุนเด้อเลย
เอ้า
อืม
ขึ้น
เอ้ย
เนี่ยเขาของเขาของเขาอะ
เอาใส่ใส่ใส่
ให้แต่ของเขา
ของเขาอยู่ของเขามันบ่เป็นไงกินเป็นจังไรดอก
เอาเย็นมันเขาอันนี้มันบ่มีไผ
มันเป็นหยัง
จักบ่เลยเบิ่งน้ำก็ได้
เมื่อแล้วเอ้า
เย็นก็กินโลด
อืมกินเด้อ
กินเด้อกินเด้ออืมแซ่บอืมอืมอืม
ไหนเบิด
เด้อค่ะพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันพูนหวานนี่
แก้แก้ให้เออ อืมมามามา
เอ้ยเสียบหลายว่ะ
คักบอ
เอ้ย
เอาเอา
อ่าแย่งลงไปให้เพิ่นเบิ่งน้ำแน่
เอาเกี่ยว
เดี๋ยวกลืนน้ำได้รัดได้ห่วงนั่น
อะยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง
อืม
Surapa Channel ด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ
เอา
ไปกินข้าวเที่ยงกันค่ะสวัสดีค่ะ
แบบไหนล่ะ โอ้ ย